ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ ไปหานอนเว็น เบิ่งหม่องบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วเนาะ โอ้ดอะ เฮ็ดหยังกัน <laughs> ฮะ เอาสิฮู้แต่นำผัวเจ้าแหม ข้อยจะฮู้นำเจ้าติ โอ้ ปิกนิกบ่
เห็นแล้วบ่ เห็นลุงพลแล้วบ่
ห่วย บ่แล้ว บ่เห็นแล้ว ข้อยก็ปาถิ่มแล้ว บ่แม่นผัวข้อยแหม แต่เมียเขาเจ้าก็ยังมานั่งกินข้าวเฉยเตยเว้ยอยู่ เออ
เอาแม่ ไข่เพิ่งนี่ เสียงแมว
หมาเห่า โอ้ย แดดฮ้อนปานนี้
มันก็โฮมเย็นปานนี้ เย็นซ่วยๆ อยู่
สิมาเล่าม่วงเพิ่นอีกอะเนาะ
ได้ละ บ่ได้ว่าอยู่หั่นเด้เนาะ
ไม่หยัง ไลฟ์สดติ
มาแม่เธอขายของ
ไม่หยัง กินข้าว กินข้าวกับแจ่ว เจ๊ไปจากให้ข้าวน้ำเนาะ แม่ใหญ่อันนี้เนาะ อู้ บ้านนอก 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 บ้านนา บ้าน
บอกเอฟซีว่าตอนนี้นอนแล้ว
โอ้ หลังจากไปเบิ่งเพิ่นกินข้าวปลาแล้วฮะ เอามาหาเบิ่งดอกไม้นำสวนดีกว่านะครับผม หน้าร้อนนี้มีดอกอะไรให้ดูมั่งนะครับผม ฮ้อนๆ จังซี่มีดอกอิหยังบานมั่งนำสวนนี่ ข้อยก็พาพวกเจ้าเลาะเล่นสวนอยู่นำนี่หมู่นี่แหละ เอฟซีเอ้ยนะครับผมเนาะ นี่สวนดอกไม้นี่ครับ ว่าได้ตัดได้แต่งสวน โอ้ หลายสายพันธุ์เลยเด้นี่เนาะ เฟื่องฟ้าหลายสายพันธุ์นะครับผม พุ้นนะ เฟื่องฟ้ามีฮอดรังนก <laughs> เฟื่องฟ้าหลายสายพันธุ์เลยเนี่ย จุ่มอยู่นำกันเนี่ยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสวนเพิ่นนะครับผมนะ นี่ใกล้ๆ หน้าฝนมันถึงก็น่าจะตัดแต่งได้นะครับ เพราะว่าถ้าหน้าแล้งจั่งซี้นะ โอ้ ตัดแต่งไป แต่ว่าหญ้าเฮายังเขียวอยู่เด้ เพิ่นรดน้ำต้นไม้ซุมื้อเด้ อ่ะ มันต้องมีคนมาคอยตัดแต่งเลยนี่ ขอยกเลิกงานช่างมาเฮ็ดงานสวนซะบ่นะ มาหาเบิ่งดูแลสวน ตัดแต่งสวนให้เพิ่นอยู่นี่เนาะ อันนี้ดอก เขาเรียกว่าดอกผักเสี้ยน ดอกผักเสี้ยน อันนี้ดอกหยังวะ อันนี้ดอกหยังวะ บ่ฮู้คือกัน เออ ดอกไม้ <laughs> นะครับผม อันนี้เหลือง เหลืองปรียาธร เหลืองปรียาธรนะครับผม อันนี้เหลืองปรียาธร โอ้ เฟื่องฟ้านี่เด้อ มันสิบานยามแล้งบ่ เฟื่องฟ้านี่เนาะ ยามแล้ง โอ้ เหลืองปรียาธรต้นนี้เต็มต้นเลย ถ้าแบบตอนมันหลายๆนี่ข่อยบ่ได้มาถ่ายเนาะ ตอนมันหลายๆนี่เต็มต้นนี่ คือสิงามเนาะ ตอนนี้ก็สวยอยู่นะ ใบร่วงหล่นเหลือแต่ดอก พอดอกหล่นแล้วก็จะใบออก อันนี้กำลังดอกจุมตุมก็มีนะครับผม นะ อันนี้ เฮ้ย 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 ขึ้นดอกหรือขึ้น <laughs> โอ้ย นึกว่าสิเป็นดอก โอ้ นึกว่าดอกจานสิเป็นดอก แตกยอดซื่อๆตัวนี้ โอ้ย นึกว่าดอกจานสิเป็นดอก แตกยอดเฉยๆ แล้วทำไมไม่ขึ้นดอก มันต้องให้ใบหล่นเด้ ถ้าหดน้ำมันหลายนี่มันบ่เป็นดอกเด้ ดอกจานนี่ โอ้ แทนที่มันสิตอก <laughs> ตอกว่าซั่น แตกดอก มันละก็แตกยอดเฉย โอ้ย ดอกจานเนาะ โอ้ เสียดายเด้ อยากเบิ่ง อยากดูดอกจานจัง ดอกจานที่ลานองค์ปู่ ว้า สั่นว่ะ แต่มันแตกยอดนะครับผม นี่ก็เหลืองปิยธร ก็ลานองค์ปู่ไปขอปู่กันนะ เกือนสู้จนเมื่อยแล้วละปู่เอ๋ย <laughs> บ่เคยสมปรารถนา สู้จนเบิดแฮงใจอ่อนล้า <laughs> นี่นะครับผม โอ้ ปู่เอ้ย นะ งวดนี้เน้นๆนะเด้อ เบิดแล้วได้เงินนะ ปู่เอ้ย เงินบ่พอใช้เด้ปู่เอ้ย เดือนนี้นะ ยากเด้ปู่เอ้ย ครับผม ถ้าผมสิมาขอ ผมสิมาขออยู่นี่ล่ะ นี่ ซุ้มประตูแห่งความสำเร็จ ขอหยังก็สำเร็จ วันพุธ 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 บทสวดพุทธนาคา บ่าวบ้านนาพร้อม FC พะเนี่ย จัดทำโดยบ่าวบ้านนาพร้อม FC เลยนี่ นะครับผม บ่ได้มาเบิ่งนี่หลายมื้อแล้วเด้ บ่ได้มาลานองค์ปู่หลายมื้อแล้วนะครับผม ก็บ่ได้ ย่างมา บ่ได้พามาเบิ่ง องค์ปู่ โดนแล้วเด้เนาะ นี่ ก็มาดู มาชมมาลอด มาลอดองค์ปู่ เอาพาพวกเราลอดเด้อ โอ้ สู้จนหมดแรงใจอ่อนล้า สู้จนเมื่อยแล้วล่ะปู่เอ๋ย พาเบิ่งลานหลวงปู่ต้นไม้ต้นนี้ติที่เราว่าสิพาตัด ถ้าเฮาตัดนี่ ลุงเราสิว่าจั่งใด ไสหั่งแตนบ่เห็นมีหั่งแตนเด้ อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจขี้กระปอม ไสหั่งแตนบ่เห็นมีเลยหั่งแตน ห้างไหนห้างนี้บ่ ต้นนี้บ่ <coughs> ถ้าเราตัด ลุงพลจะว่าไง ก็ เนี่ยครับลานหลวงปู่ วันนี้เป็นวันทำการนะครับผม ลานองค์ปู่ก็จะ เงียบๆสักนิดนึง นะครับ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมี FC มาเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับผมพนักงานศาลา หอพระนะครับผม นี่ก็ลานกิจกรรม โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมพาเลาะพาเที่ยวไปทั่วประเทศแล้วครับผมเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง ลานหลวงปู่แต่ก็นี่ก็มีคนแบบรดน้ำต้นไม้ตลอดนะครับผมเขียว หดน้ำต้นไม้หดหญ้าก็คือ ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็จะมีนะครับผม หดน้ำต้นไม้หดหญ้า ต้นวาสนาบ่นี่ต้นวาสนาเขาจะบอกว่าต้นวาสนามีดอกแล้ว เจ้าของมันสิโชคดีเด้ แม่นต้นวาสนาบ่พี่น้อง เป็นดอกแล้ว โอ้ ดอกจนล้นเบิดแล้วตัวนี้ เขาว่าสิมาถ่ายโดนนะ ดอกจนล้นเบิดแล้วตัวนี้ โอเคนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ